โยมทั้งหลาย เวลาที่ใจเราทุกข์ มันไม่ได้เกิดเพราะสิ่งที่อยู่ข้างนอกเสมอไปหรอกนะ แต่เพราะอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเรานี่แหละ อารมณ์ที่เรายึดถือไว้ อารมณ์ที่เราหลงเชื่อ อารมณ์ที่เราไม่รู้เท่าทัน อาตมาอยากจะชวนโยมทั้งหลายมารู้จักกับคำว่า รู้เท่าทันอารมณ์ด้วยสติ ฟังดูเหมือนเป็นคำง่ายๆใช่ไหมโยม แต่การจะรู้เท่าทันจริงๆ ต้องฝึก ต้องมีสติ ต้องกล้ายอมรับ ต้องอยู่กับใจของตนอย่างตรงไปตรงมา อารมณ์มีทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งโลภ โกรธ หลง แต่สิ่งที่อันตรายไม่ใช่อารมณ์ สิ่งที่อันตรายคือการไม่รู้ว่าตนเองกำลังมีอารมณ์ เวลาโกรธเรามักเผลอพูด เผลอทำ เวลาเศร้าเรามักเผลอจม เวลาอยากเรามักเผลอไขว่คว้าโดยไม่คิด สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในพริบตาเดียว หากเราไม่มีสติ มันก็พาเราลงเหวได้ง่ายๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สติเกิดขึ้น เราจะเริ่มรู้ทันว่า อ๋อ ตอนนี้ใจโกรธ อ๋อ ตอนนี้กำลังน้อยใจ อ๋อ ตอนนี้กำลังหิวอำนาจ หิวการยอมรับ การรู้แบบนี้ไม่ใช่การกดข่มอารมณ์ แต่คือการมองมันอย่างเป็นกลาง อย่างมีความเมตตาต่อตนเอง โยมจะเห็นว่า พอเรารู้ว่าเรากำลังโกรธ เราก็ไม่จำเป็นต้องพ่นคำพูดแรงๆออกไป พอเรารู้ว่าเรากำลังเศร้า เราก็ไม่ต้องเอาตัวเองไปจมกับความมืดนั้น พอเรารู้ว่าเรากำลังอยาก เราก็ไม่ต้องปล่อยให้อารมณ์พาไปทำสิ่งที่เราจะเสียใจทีหลัง นี่แหละโยม คือพลังของสติ สติไม่ใช่แค่ให้เรานั่งนิ่งๆแล้วหลับตา สติคือการตื่นรู้อยู่กับใจ อยู่กับความรู้สึก อยู่กับอารมณ์ ไม่ผลัก ไม่ยึด ไม่หนี แค่รู้แล้วก็ยิ้มให้มันเบาๆ อารมณ์จะยังมีอยู่ แต่เราจะไม่กลายเป็นทาสของมัน ลองเริ่มง่ายๆโยม เวลามีใครพูดกระทบ ให้หยุดนิดนึง หายใจเข้าช้าๆ แล้วถามใจว่า นี่เรากำลังโกรธใช่ไหม แค่รู้ แค่นั้นพอ แล้วใจจะค่อยๆเย็นลงเอง หรือเวลามีอารมณ์รัก อารมณ์ห่วงใย อารมณ์หวง ให้ถามตัวเองเบาๆว่า นี่คือความรักจริงๆ หรือคือความยึด แค่มีคำถามก็จะเริ่มเห็นความจริงของใจ การฝึกสติจึงไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้ต้องมีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ๆตลอดเวลา เพราะครูที่แท้จริงคือความรู้สึกในใจของเรานั่นเอง แค่รู้ แค่ไม่ผลีผลามตามมันไป แค่นั้นก็ฝึกแล้ว ถ้าใจเรารู้เท่าทันบ่อยๆ เราจะเริ่มเชื่อใจตัวเองมากขึ้น เราจะไม่กลัวอารมณ์ ไม่กลัวความรู้สึก ไม่กลัวความทุกข์ เพราะเรารู้ว่าเรามีสติเป็นเครื่องมืออยู่เสมอ ขอให้โยมทั้งหลายใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างอ่อนโยน และเชื่อมั่นว่า แม้จะยังหลง ยังฟุ้ง ยังเผลอ แต่ทุกครั้งที่รู้ตัว นั่นคือก้าวของปัญญาแล้ว สาธุ